เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ K2Gamer Channel นะครับ Channel ที่จะเก็บโมเมนต์การเล่นเกมของผมเอาไว้นะครับ แล้วเชิญทุกคนครับเข้ามาสนุกกับเกมด้วยกันนะครับ วันนี้เรายังอยู่กับ Smash Up ทุบเมมเลยนะครับผมแล้วก็นี่ก็เป็นตอนที่สองนะครับก็คือคลิปที่สองนะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วนี่เราคุยกันถึงเรื่อง Intro กับ Component ซึ่งก็วางอยู่ตรงหน้าคุณเรียบร้อยแล้วนะครับลักษณะ Deck Building แบบนี้งั้นเรามาดูวิธีเล่นกันดีกว่าครับสำหรับเกมนี้เนี่ยพูดตรงๆเลยครับง่ายนิดเดียวครับที่เหลือยากหมดทุยไม่ใช่ครับผมง่ายครับง่ายง่ายจริงๆเอาละครับก่อนอื่นนะครับเกมนี้เล่นได้ตั้งแต่ สองถึงสี่ คนใช่ไหมครับอย่างที่บอกไปนะครับผมเราไปดูวิธีการเลือกกองการ์ดกันดีกว่านะครับเนื่องจากเป็นลักษณะของเกมลักษณะว่าเป็น deck building นะครับเป็นการสร้าง deck นะครับแต่ว่าเป็นการสร้าง deck แบบมั่วๆแหละครับอันนี้จริงก็ไม่ได้มั่วหรอกก่อนอื่นนะครับแล้วก็ถ้าเล่นสี่คนนะเราก็จะเริ่มให้คนแรกนะครับเลือกหนึ่งกองก่อนนะครับเลือกเผ่าไหนก็ได้หนึ่งเผ่าคนที่สองเลือกอีกหนึ่งเผ่าคนที่สามเลือกหนึ่งเผ่าคนที่สี่เลือกหนึ่งเผ่าเสร็จแล้ววนกลับครับก็ให้คนที่สี่นะครับเลือกก่อนบ้างสาม สอง หนึ่งตามลำดับครับทีนี้ทุกคนก็จะได้มีโอกาสได้เลือกก่อนเลือกหลังสลับกันนะครับอย่างกรณีที่ผมจะยกตัวอย่างนะครับผมจะเล่นลักษณะเหมือนสองคนนะครับประหนึ่งว่าสองคนนะครับมันจะได้คลิปไม่ยาวเกินไปนะครับสมมุติว่านะครับ คนแรกอาจจะเลือกหุ่นยนต์อ่าสมมติคนแรกเลือกหุ่นยนต์ใช่ไหมครับคนที่สองบอกว่าเฮ้ยขอเลือกซอมบี้แล้วกันอ่า นี่ครับคนที่สองบอกขอเลือกซอมบี้นะเสร็จแล้วตอนนี้ครบสองคนแล้วใช่ไหมครับทีนี้ก็สลับตำแหน่งครับให้คนที่สองเป็นคนเลือกกล่องบ้างอ่ะคนที่สองบอกเลือกขอเลือกซอมบี้นินจานี่เป็นไงล่ะซอมบี้นินจา เสร็จตาหนึ่งคนแรกเลือกขอเป็นอะไรดีล่ะครับ เป็น เป็นนี่ก็ได้อ่ะเป็นหุ่นยนต์เอเลี่ยนนี่อะไรอย่างนี้เป็นต้นครับที่เหลือเราไม่ได้ใช้แล้วนะครับเราก็จะเก็บไว้ข้างนอกก่อนนะครับเอาละครับครั้งนี้ไม่ได้ใช้แล้ว เอาละวิธี set up set up ตัวมันง่ายมากเลยครับก่อนอื่นนะครับเราก็แค่เอา deck ทั้งสองกองเนี่ยครับมาสลับรวมเข้าด้วยกันนะครับผมก็อันนี้จะสลับแบบไม่ได้ละเอียดนะครับสลับสวยๆไปมั่วๆไปก่อนแล้วกันนะครับแต่จริงๆปกติผมก็จะแบบจะสลับละเอียดนิดนึงเนาะอ่าฮะแล้วก็จั่วมือห้าใบนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่างนี้นะครับจั่วขึ้นมือห้าใบกรณีนี้ผมเปิดให้ดูนะครับแต่ปกตินี่ไม่ต้องเปิดฮะมือใครมือมันไม่ต้องไปบอกเขาโอ้โหนี่ครับ การสับที่สวยงามของกระผมนะครับ ได้เผ่าเดียวเลยประเด็นว่าเล่นอยู่เผ่าเดียวนะครับไม่ใช่สองเผ่าเลยจะบ้าตายนะครับผมเอาละครับผมก็จะทำการสับอีกกองหนึ่งเข้าด้วยกันนะครับอ่ะก็สับอีกอ่ะสับเข้าไปสับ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 อย่างนี้นะครับอ่าทีนี้เราก็จะได้กองเด็กอีกแล้วอันนี้ก็เหมือนเดิมครับจั่วห้าใบเนาะนี่จั่วห้าใบเลยเราก็วางอย่างนี้นะครับ เอาละครับเปิดมาอือซอมบี้ประหนึ่งว่ามีอยู่เด็กเดียวบาที่สุดเนี่ยแหละครับนี่ก็คือการ set up มือของทั้งสองคนนะครับถ้าเกิดจะใครจะมีตรงมีตัดอะไรก็ไม่มีปัญหาครับได้ทั้งคู่นะครับ ทีนี้มาดูส่วนของ base นะครับ ก็คือการ์ด base นะครับ การ์ดที่เรานี่นี่จะเป็นตัว key ที่เราจะทำให้เราแพ้ชนะก็จะอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละครับผม เราก็สับก่อนนะครับผมอ้าวแล้วครับ อันนี้มีกฎนี้นึงนะครับนิดเดียวเองครับ ก็คือว่าเอาจำนวนผู้เล่นนะครับ บวกหนึ่งนะครับ อย่างถ้าเราเล่น หนึ่ง คน สอง คนอย่างนี้ เอาสองบวกหนึ่งก็เป็น สาม ใช่ไหมครับ เราก็จะเปิดฐานนะครับ สาม ใบนะครับผม เอ้ยอย่า อ่ะสมมติอย่างนี้นี่แหละครับผมพอเปิดฐานสามใบทีนี้เราก็พร้อมเล่นแล้วนะครับ เอาละครับ วิธีเล่นเนี่ยนะครับง่ายนิดเดียวครับ ก่อนอื่นนะครับ phase ต่างๆ มีดังนี้นะครับ ก่อนอื่น phase แรกนะครับ ให้คุณดูก่อนนะครับว่า เอ๊ะมีการ์ดใบไหนที่ in play หรือว่าเล่นอยู่นะครับ แล้วมีเอฟเฟกที่ประมาณว่าต้องทำก่อนเริ่มเกม on your start turn อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เราจะทำพวกเอฟเฟกพวกนั้นมีผลทันที เพราะว่ามันคือการเริ่มเกมแล้วนะครับวิธีเริ่มเล่นคนแรกเนี่ยไม่มีอะไรเป็นกฎตายตัวนะครับ ก็อาจจะใช้วิธีเป่ายิงฉุบเอาน้อยออกหรือ something อะไรก็ได้ หรือว่าเอาคนที่มันจั่วคนแรกก็ได้ครับผม ทีนี้พอเราผ่าน step แรกเข้าไปแล้ว step ที่สองที่เราจะทำกันนะครับ ก็คือเลือกเล่นการ์ดนะครับ ซึ่งการเลือกเล่นการ์ดเนี่ยก็จะมีอยู่ว่าคุณสามารถเลือกการ์ด minion หรือการ์ด action นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ให้ดูนี่คือการ์ด minion การ์ด minion จะเขียนว่า minion นะครับ banana ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ แต่ก็ minion เหมือนกันนะครับ minion เนี่ยแปลว่าลูกสมุนนั่นเองนะครับผม ส่วน action นะครับก็คือเหมือนอารมณ์คล้ายๆการ์ดเวทมนต์ก็ได้นะครับผม ซึ่งในหนึ่ง turn นะครับคุณสามารถเลือกเล่น อันนี้ minion หนึ่งตัว action หนึ่งใบ จะอะไรก่อนหลังก็ได้ จะเล่นอย่างเดียวก็ได้ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ หรือจะไม่เล่นสักอย่างก็ได้นะครับผมเลือกเอาเลยนะครับว่าเออครั้งนี้จะขอลง minion ก่อน เอ๊ะไม่เอาครั้งนี้ลง action ก่อนดีกว่า อย่างนี้ก็ได้ หรือว่า เล่น action อย่างเดียวไปเลย ไม่เอาไม่เล่น minion ละก็ได้ หรือว่าจะเล่นแค่ minion ไม่เล่น action ก็ได้เหมือนกันนะครับผม อันนี้คือ phase ที่จะสามารถเล่นการ์ดบนมือครับ เสร็จแล้วต่อไปก็คือว่าคุณจะสามารถใน phase ตรง phase ตรงนี้มันจะค่อนข้างยาวนิดนึง คุณสามารถจะใช้ เล่นการ์ด ability ต่างๆ ที่บางทีมันอาจจะมีแฝงอยู่ มันจะมี special แบบว่าบางตัวขุดขึ้นมาจากหลุม บางตัวกระโดดมาจากนู้นจากนี้จากนั้น หรืออาจจะเป็น ability หรือความสามารถของตัวเพจ base เองก็มีเหมือนกันนะครับ อย่างบาง base สามารถเลื่อนหรือย้าย ตัวลูกสมุนเราไปพื้นที่อื่น หรือว่าไปฐานอื่นได้เช่นกันนะครับ ซึ่งจะอยู่ใน phase ที่สองนี่ครับ คือคุณเล่นการ์ดนั่นเองครับ แล้วก็เล่นกับความสามารถการ์ดทุกอย่างนะครับผม phase สามคือเก็บคะแนนครับ เอาละครับ คะแนนนี่แหละสำคัญละ เรามาดูว่าคะแนนแต่ละอย่างมาจากไหนกันดีกว่าครับ คือเกมนี้หลักๆนะครับ เราต้องการ Victory Point สิบห้า คะแนนนะครับ ซึ่ง ตัวกล่องนี้นะครับ ตัวกล่อง Smash Up ตัวนี้นะครับ ไม่ได้ให้มาครับ แม่นิสัยเสียมา รู้อยู่แล้วว่าต้องใช้โทเค็นเก็บคะแนน ฉะนั้นผมก็จะใช้วิธีบวกเอานะครับ เอาเครื่องคิดเลขเนี่ยแหละครับ มาบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่หรืออะไรก็แล้วแต่จนกว่าจะถึงสิบห้าแต้ม ใครสิบห้าแต้มก่อนก็ชนะไปอะไรอย่างนี้เท่านั้นเองครับ ทีนี้แล้วแต้มมาจากไหนนะครับ ก็หนึ่งก็คืออาจจะมาจาก ability ต่างๆ อย่างเช่นตรงนี้นี่เห็นไหมครับ ได้ gain หนึ่ง victory ด้วย ก็คือถ้าเราลงไปปั๊บก็จะได้ความสามารถของเขามาทันที นะครับ หรือว่าสองก็คือได้จากฐานที่ว่าเขามีครับ หรือว่าฐานในการที่มันพังนั่นเองครับ เอาละครับ ฐานพังเนี่ยหรือการพังพื้นที่เนี่ยมันเกิดจากอะไรครับ ก็คืออย่างนี้นะครับผม จุดตรงนี้นะครับ เลขสิบหกที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะเรียกว่าอ่า เรียกกันง่ายๆว่าพลังของฐานและกันหรือว่าพลังของพื้นที่ที่เรากำลังเรากำลังสู้อยู่ ซึ่งสู้ยังไงก็คือตรงนี้เลยครับ ลูกกระหมุนครับ เราส่งลูกน้องไปนะครับ เพื่อที่จะไปพังฐานนั่นเองครับ หรือว่าเข้าไปยึดครองฐานนั้นนะครับผม อย่างลูกน้องตัวนี้ของผมก็จะมีสามใช่ไหมครับ เวลาเราเล่นตัวการ์ด minion เนี่ยครับ เราก็จะวางไปตรงนี้บอกว่าขอส่งลูกน้องหนึ่งตัวไปสู้ปั๊บเนี่ยอย่างนี้ก็คือสาม สิบหกลบสามนะครับ พลังฐานนี้ก็จะเหลือสามครับผม ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันลงไปเรื่อยๆจน มันถึงสิบหกล่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะสมมุตินะครับ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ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 อ่าฮะ ขออนุญาตนะครับ ทำให้เห็นภาพกันจ๊ะๆนะครับผม อ่ะอย่างนี้ เอาสิ อ่ะอย่างนี้สมมตินะครับ ตึ้มอย่างนี้แหละครับผม เมื่อเราผ่าน phase ของการเล่นการ์ดมาแล้ว ทีนี้จะเป็น phase ของการเก็บคะแนนนะครับ อย่างนี้นะครับห้าบวกสามบวกสาม หก สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้พลังในฐานเนี่ยมีสิบเจ็ดแล้วครับ ก็คือฝ่ายตัวเอเลี่ยนเนี่ยหรือฝ่ายฝั่งด้านนี้มีทั้งหมด สิบเอ็ด ส่วนฝั่งนี้มีหกนะครับ ซึ่งมันทำมันเพียงพอที่จะทำให้ฐานแตกแล้ว พอฐานแตกเนี่ยทีนี้เรามาดูคะแนนกันครับอ่ะคะแนนฝั่งนี้เยอะกว่าใช่ไหมครับ ฝั่งนี้เนี่ยครับฝั่งด้านนี้ก็จะได้คะแนนไปตามคนแรกครับ นี่คนที่ชนะคนแรกก็ได้สี่คะแนนนะเขาก็บวกสี่นะครับได้สี่คะแนน ส่วนฝั่งนี้ใช่ไหมครับเป็นคนชนะคนที่สองก็จะได้สามนะครับ กรณีที่สมมุติว่าคะแนนเท่ากัน ก็จะได้ที่หนึ่งร่วมครับ ไม่มีที่สองอ่าฮะก็ถ้ามีคนถัดไปก็อาจจะเป็นก็ได้ที่สามไปเลยอะไรอย่างนี้นะ ก็คือคะแนนเท่ากันได้ที่หนึ่งเหมือนกันทั้งคู่ แต่ว่าสมมติที่หนึ่งคนเดียวแต่ที่สองสองคนมันก็จะได้เป็นที่สองร่วมที่สามก็จะไม่มีนะอะไรอย่างนี้เป็นต้น พอเราเก็บคะแนนเสร็จแล้ว นี่ครับสมมุติฐานเก็บคะแนนตัวนี้นะครับก็จะถูกเข้า discard pile เลยนะครับ ก็คือทิ้งเลยครับ ถือว่ามันมันได้ตายไปกับฐานเลยครับ ฐานก็จะถูกพังลงนะครับผม และเราก็จะเปิดฐานใหม่นะครับผมเปิดใบบนสุดฐานใหม่ขึ้นมา นี่เองครับ แค่นี้เอง เนาะเราก็ทำกันอย่างนี้เรื่อยๆนะครับอ้อก่อนอื่นพอเสร็จแล้วพอพังฐานเก็บคะแนนแล้ว สุดท้ายก็คือ ตอนก่อนจะจบ turn นะครับ เราจะมีหน้าที่ครับ คนที่เล่นก็จะจั่วสองใบนะครับผมขึ้นมือ นั่นแหละครับแล้วก็จะจบ turn ไปครับ take turn ก็อย่างนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าใครจะได้สิบห้าคะแนนเท่านั้นเอง เป็นไงครับง่ายนิดเดียวเนาะแต่จริงๆมันสนุกน่าดูเลยมันจะมี combo อะไรต่างๆด้วยนะ ซึ่งเรื่องการ combo การการเล่น combo อะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำ combo ต่างๆในคลิปต่อไปเนาะตอนนี้นี่เราเอาเอาแค่ตัว setup แล้วก็ setup ไปแล้วแล้วก็ดูวิธีการเล่นหลักๆเอาละครับผมพอทีนี้ทีนี้นี่คือ phase ต่างๆที่เราจะได้เห็นหมดแล้ว ทีนี้เราก็จะมาดูกันที่ว่าเออแล้วตัวละครต่างๆเนี่ย มันจะใช้เวลาใช้แล้วเกิดความสามารถอะไรยังไงนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยครับถ้าตัวละครนะครับผม ไม่ได้มีคำศัพท์อะไรเขียนไว้เลยอย่างเช่นตัวนี้ อ่ะนี่นะครับ ตัวลูกสมุนเราบอกว่า you gain หนึ่ง victory คุณจะได้ต่อเมื่อคุณ in play ครับเขาจะมีคำว่าคุณ play หรือว่าคุณเล่นลงมันลงไปนะครับ คุณก็จะได้หนึ่ง วี พี ก็คือการ์ดจะทำงานทันทีนะครับ ความสามารถของตัวละครตัวลูกสมุนของเราเนี่ยจะทำงานทันทีและหายไปเลย เพราะว่ามันบอกแค่ว่าเออเนี่ยมันทำได้แค่นี้หายไปเลยนะครับผม หรืออย่างตัวนี้อ่ะอย่างตัวที่เมื่อกี้เราเอาขึ้นมาอย่างตัวนี้ นี่ครับผมอ่าอย่างตัวนี้ครับ you may return a minion to its owner hand นะอย่างนี้เราก็สามารถพอลงไปปั๊บสมมุตินะครับว่าเขามีตัวนี้อยู่เฮ้ยมันลงมาดีนักเราต้องการฐานนี้นี่แน่ส่งไปแล้วบอกเอาไอ้นี่ขึ้นมืออ่าอันนี้เขาก็ต้องขึ้นมือไปเนี่ยครับแต่ว่ามันจะใช้ได้แค่ทีเดียวพอมันจะมีเอฟเฟกต์ณตอนที่มันเข้ามาเล่นนะครับเพราะเล่นเสร็จหมดแล้วมันก็จะไม่มีความสามารถอะไรนะครับผมโอเคครับเอฟเฟกต์ที่สองคือนี่ครับผม ongoing นะครับ ongoing ในที่นี้เนี่ยครับตรงเขียนตรงนี้ก็คือหมายความว่าเมื่อมันลงไปแล้วเสร็จแล้วเอฟเฟกต์ของมันเนี่ยครับจะมีผลไปตลอดจนกว่ามันจะตายไปหรือว่ามันจะหายไปจากการเล่นนะครับ อย่างตรงนี้ก็บอกว่า ongoing gain หนึ่ง power of each of your other microbot นะครับก็หมายถึงว่า
ลูกสมุนตัวอื่นที่มีชื่อคำว่า Microbot จะบวกพลังให้ตัวนี้ตัวละหนึ่งนะครับ หมายถึงว่าถ้ามี สาม ตัวก็จะบวก สาม นะครับ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือ Effect ongoing นะครับ เอฟเฟกต์ต่อไปที่อาจจะได้เจอกันบ้างนะครับ แต่ว่ามันอาจจะหายากไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับมันมีเลยครับ Effect Special ครับผม Special เนี่ยจะมีกฎเป็นเป็น Special นี้เรียกว่ากฎพิเศษแหกข้องนะครับ คืออะไรที่เขาไม่ได้เนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดมันเขียนอยู่ในนี้ถือว่าได้ครับผม อย่างตรงนี้ครับปกติเราจะเล่น minion ได้หนึ่งตัวใช่ไหมครับ อย่างที่บอกว่าเราสามารถลงหนึ่ง minion หรือหนึ่ง action ได้ คือเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งจะก่อนจะหลังก็ได้ แต่อันนี้นะครับมารูปแบบพิเศษครับ during your turn ครับนี้ถ้าเกิดว่าใบนี้นะครับอยู่ใน discard pile ของเรานะครับ คืออยู่ในสุสานนะครับ สามารถเรียกมันออกมาจากสุสานนะครับ แล้วก็คลานเข้ามาในนี้ได้เลยครับ แต่ได้แค่หนึ่งตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ special จะมีอย่างนี้นะครับ แล้ว special จะแหกกฎแบบมีแหกกฎอีกอย่างเช่นเออกำลังระหว่างที่กำลังเก็บคะแนนอยู่ไอ้นี่กระโดดมาโป๊ะเพิ่มพลังอ่าเพิ่มพลังให้กับทีมของเราอีกอะไรอย่างนี้ หรือว่าเอ้ยเรากำลังจะเก็บคะแนนเอ้ยหนีจากฝั่งนี้มาฝั่งนี้เพื่อที่จะมาเสริมพลังทัพเราให้เราจะได้คะแนนเป็นผู้ชนะในฐานนี้พื้นที่นี้เป็นต้นนะครับ นี่คือหลัก special ครับผมศัพท์อื่นๆที่เราอาจจะได้เห็นอาจจะได้เห็นอยู่บ้างหลาย ๆ ครั้งนะครับ อย่าง destroy อ่า destroy ก็ดี destroy เนี่ยในที่นี้ก็คือก็คือก็คือฆ่า minion ธรรมดาเนี่ยแหละครับ ไม่ได้มีอะไรครับ หรือว่าการ discard pipe นะครับ ก็คือไอ้จุดทิ้งนะครับ อย่างใบของซอมบี้เนี่ย ข้อดีของเขาก็คือสามารถขุดจากในกอง discard pipe ขึ้นมือได้ครับเนี่ยครับ ก็อันนี้มันตกอ่ะเอาขึ้นมือซะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับคำว่า extra นะครับ คือพิเศษนะครับแหมพิเศษนะครับ ก็คือใส่ลูกชิ้นเพิ่มกับหมูเยอะๆ ถุยไม่ใช่ครับผม extra ก็คือเนี่ยอย่างครับ extra minion ก็คือคุณสามารถเล่น minion ได้เพิ่มจาก turn turn หนึ่งเนี่ยคุณเล่นได้หนึ่งตัว มันก็จะกลายว่า turn นี้เนี่ยคุณสามารถเล่นได้อีกหนึ่งครั้งนะอ่า
ใช่ไหมครับ อย่าง Extra เนี่ยอาจจะเป็น Extra Action ก็ได้ อย่างเช่นใบนี้อ่าฮะ Extra Action นะครับ ก็อย่างเมื่อกี้เป็น Extra Minion อันนี้ก็เนี่ยครับ turn นี้ก็สามารถเล่น Minion ได้อีกหนึ่งตัวเลยเนี่ยเป็นยังไง อันนี้ของนักเวทนะครับ อย่างอันนี้จั่วการ์ดก็ปกตินะครับ อันนี้ครับ อย่างตัวนี้ you may play an extra action นะครับ ก็คือสามารถใน turn นี้เราสามารถเล่น action เพิ่มได้อีกหนึ่งตัวอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ บางทีเนี่ยครับก็ จะมี extra พวกนี้ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผม extra minion extra action อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ซึ่งตัวการ์ดก็จะบอกอยู่แล้วครับว่าเราจะต้องทำอะไรครับ ในที่นี้เนี่ย สำหรับคนที่แปลไม่ออกจริงๆนะครับ อาจจะถามผมมาหลังไมค์หรือว่าเดี๋ยวผมอาจจะขยันทำคลิปอีกอันหนึ่งซึ่งจะคอยบอกการ์ดคุณทุกใบดีป่ะ ผมไม่เอาดีกว่ามันเยอะเกินไปเหนื่อย <laughs> เอาว่าเดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมจะมาลองเล่น combo แปลกๆให้คุณดูอย่างเช่น เอาซอมบี้ผสมกับเอเลี่ยนแล้วผมจะเล่นยังไง อะไรอย่างนี้ดีกว่าเผื่อทุกคนจะเป็นไอเดียนะครับผม เอาละครับ ทั้งหมดก็จะเป็น gameplay ของเกมนี้แหละครับเห็นไหมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ก็คือ ง่ายๆเลยครับ สรุปก็เลยสรุปก็เลยนะครับ ก็คือหนึ่งเช็คก่อนนะครับเวลาเข้า turn ของเราเช็คว่ามีเอฟเฟกอะไรที่มันจะสามารถแสดงผลตอนที่ว่ามันเริ่มเริ่ม turn ของเรานะครับ บางตัวอาจจะบอกว่าอ่ะฮะเมื่อเริ่มต้น turn ของเราก็ให้พังการ์ดนี้การ์ดใบนี้ทิ้งหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ อย่างเช่นการ์ด Overrun เนี่ยครับนี่คือลักษณะของการที่ว่ามันจะ อะไรเอ่ยอ่าของการ์ดที่เรียกว่ามันจะเกิดผลตอนที่เราเริ่มเกม เอ๊ะไม่โฟกัส เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่า destroy this action at the start of your turn เนี่ยครับ ก็คือถ้าเริ่มเกมปั๊บไอ้ตัวนี้จะถูกทำลายทันที อ่านี่นี้ก็คือ start of your turn นะครับ อย่างที่บอกว่าเวลาเริ่มเกมปั๊บ action แรกคือเราเช็คก่อนนะครับว่ามีพวกนี้ไหม ที่ สอง คือ เล่นหนึ่ง minion หรือหนึ่ง action นะครับนะอย่างที่โชว์เมื่อกี้ คุณจะเล่นหนึ่ง minion หรือหนึ่ง action จะเลือกอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนก็ได้นะครับแบบครั้งนี้ขอเล่น action ก่อน เอ๊ะ ครั้งนี้ขอเล่น minion ก่อน หรืออาจจะเล่นแค่อย่างเดียวเล่นแค่ minion ก็พอ หรือหนึ่ง action action เดียวก็พอ หรือไม่เล่นดีกว่าขอเก็บมือไว้ลุยตาหน้าก็ได้นะครับผม พอคุณเล่น minion และ action เสร็จแล้ว อันที่ สาม ก็คือเช็คคะแนนครับว่ามีฐานไหนที่แตกบ้างอ่าพอเช็คคะแนนเสร็จแล้วก็จบ turn ครับจั่วสองใบอ่าก่อนจบก่อนจบ turn นะครับจั่วสองใบขึ้นมือ เราก็จบ turn อ๋อนิดนึงผมลืมบอกไปนี่ว่า hand size ของทุกคนนะครับมีได้ สิบ ใบนะครับ ถ้าเกิน สิบ ใบคุณต้อง discard นะครับอ่าต้องทิ้งการ์ดในมือนะครับ และสิ่งสุดท้ายที่ผมจะบอกก็คือนี่เลยครับ ถ้าคุณ run out of deck คือหมายถึงว่าใช้จน deck หมดแล้วครับ ก็ให้เอา discard ไปเนี่ยแหละครับมาสับแล้วก็ทำ deck ใหม่นั่นเองแค่นั้นเองครับ เพราะว่าเกมนี้ไม่มี discard ไม่ไม่มีเดียวว่าการ์ดหมดแล้วแพ้นะครับจะจบกันต่อเมื่อได้ สิบห้า คะแนนเท่านั้นครับ แล้วก็ชนะกันไปเลยนะครับ วัดกันที่ สิบห้า คะแนนเท่านั้นเองครับผมยังไงครับ อย่างที่บอกครับเกมนี้ง่ายนิดเดียวเองครับผม ครั้งนี้เนี่ยผมก็พูดถึงกฎกติกาแล้วก็ การ set up เกมอะไรทุกอย่างและเดี๋ยวตัวต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลอง sample sample gameplay กันนะครับ เป็น gameplay ทูยาวๆเลยนะครับ ก็คือผมจะเล่นตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ turn ไปเลยนะครับ แต่ว่าคือเนื่องจากผมเป็นคน cast คนเดียวก็อาจจะใช้มือเดียวเล่นนะครับก็ซ้ายทีขวาทีก็ไม่ต้องน่าเบื่อไปนะครับ แต่ผมว่าเวลาเล่นจริงสนุกมากๆครับ แล้วมันจะบางบางใบนี่มันจะอืมแกคิด combo นี้ได้ยังไง หรือว่าหลุดรอดจากสถานการณ์นี้ได้เยี่ยงไร หรือว่าแบบโอ้โหฐานเดียวพลิกชีวิตชนะเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็อาจจะได้เจอกันในสถานการณ์ลักษณะอย่างนี้นี่แหละครับ แล้วมันแหมแหมเจ็บแสบแล้วอยากเล่นได้อีกรอบ เป็นเกมที่มันอยากเล่นได้หลายๆรอบมากๆเลยครับมันสนุกจริงๆเอาละครับ ยังไงเกมนี้ผมก็รีวิวได้จนจบแล้วนะครับ เป็น สอง คลิปนะครับ ถ้าเกิดคนคิดว่าอาจจะรวมคลิปได้ก็บอกผมได้เลย หรือว่าผมอธิบายกฎอะไรก็ตามผิดก็บอกผมได้เลยนะครับผม กฎอื่นๆ ถ้ายังไม่ค่อยแน่ใจหรือยังไม่ค่อยเข้าใจถามผมได้นะครับ บางทีเราอาจจะมาแชร์ความรู้หรือว่าแชร์กฎกัน แล้วก็เอามาเล่นสนุกได้ด้วยกัน บางกฎอาจจะมี in-house rule นิดหน่อย หรือว่าบางทีแปลไม่เหมือนกันก็ลองมาถามกันได้ว่า เออผมแปลไปนี้อย่างนี้ คุณแปลไปนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ ยังไงขอให้สนุกกับเกมมากๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับเกมนี้นี่แหละครับเกม Smash Up ทุกแมมเลยเนี่ยนะครับผมแต่ว่าผมจะเป็น gameplay run through แบบตั้งแต่ step by step นะครับตั้งแต่ว่าเริ่มเกมจนจบเกมหนึ่งเกมเลยครับ เอาละครับ สวัสดีครับ